ธัมมานุสสติ หันธรรมยังธัมมานุสสตินยัง กโรมะเส สวากขาโต ภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ ธัมมาภิคีติ หันธรรมยังธัมมาภิคีติงกโรมะเส สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัตติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผล ปริยัติและปรินิพพาน ธัมโมกุโลกปตนาตถาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหัง ตมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโย สัพพปานินัง สรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล้าว ธัมมัสสาหัสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จักประพฤติตามซึ่งความดีงามของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเหตุแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ขอกราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 อนุโมทามิ